สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้องโดนี่ Thaimom cooking อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แม่โดนี่จะชวนทำ fruitcake นะคะ เป็นเค้กสำหรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมนะคะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้ว แม่โดนี่จะชวนทำ fruitcake ง่ายๆค่ะ ผสมของเราก็จะมีแคนเบอรี่อบแห้ง 100 กรัม ลูกเกดเหลือง 100 กรัม แล้วก็ลูกเกดดำ 100 กรัม อินทผลัมอบแห้งหั่นนะคะ 100 กรัมเช่นกันค่ะ แล้วก็ผลไม้รวมอบแห้ง 30 กรัม เชอรี่เชื่อม 100 กรัม แล้วก็อัลมอนด์และพีแคนสับหยาบ 40 กรัมนะคะ แล้วก็แม่โดนี่จะเหลืออีกส่วนไว้แต่งหน้านะคะ ส่วนถั่วสับนะคะ พีแคนแล้วก็อัลมอนด์เพื่อนๆสามารถเพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง 100 กรัมค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่แม่โดนี่ลดความหวานลงแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้แม่โดนี่จะใช้เนย มะกอกนะคะ เป็นไขมันที่ทำจากพืชนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ รับประทานเนยที่ทำจากนมหรือเนื้อสัตว์ไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของ นมนะคะตัวนี้ ตัวนี้แม่โดนี่จะใช้ปริมาณที่ 160 กรัมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำส้มคั้น 200 ml นะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำส้ม 100% ที่เป็นแบบกล่องได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีปัญหา หรือจะใช้แบบน้ำส้มเข้มข้นซันควิตนะคะ ให้ผสมน้ำ 170 แล้วก็น้ำส้ม 30 ml นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมของเรามาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปหาไฟกลางนะคะ เราจะเคี่ยวส่วนผสมของเราตัวนี้นะคะ เคี่ยวจนให้เขาเหลือน้ำคลุกคลิกนะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้จะเป็นสูตรลัดนะคะ วันนี้แม่โดนี่จะไม่หมักผลไม้แห้งนะคะ เพราะถ้าเป็นสูตรของทาง original เขานะคะ เขาจะหมักนะคะ หมักส่วนนี้กับเหล้าค้างทิ้งค้างคืน แต่วันนี้แม่โดนี่จะไม่หมักแล้วก็จะไม่ใช้เหล้านะคะ สูตรนี้แม่โดนี่จะ ไม่ใช้เหล้ารัมนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นสูตรที่สูตรลัดทำง่าย พอส่วนผสมของเราได้ที่แล้วนะคะ น้ำขลุกขลิกแล้วให้ยกลงแล้วก็พักให้เขาเย็นให้สนิทเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้พิมพ์ของแม่โดนี่จะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ เพื่อนๆให้ทาเนยให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้รองก้นด้วยกระดาษไขนะคะ เราจะรองกระดาษไขทั้งก้นแล้วก็ตัวด้านข้างของพิมพ์นะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมนะคะ ตัวถั่วตัวผลไม้อบแห้งเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนในคลิปนะคะเพื่อนๆ เราทำเองนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมของเราเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โดนี่ก็จะแบ่งบางส่วนนะคะ เอาไว้ไปแต่งหน้าเค้กของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แม่โดนี่ก็จะเอาส่วนนี้นะคะ ผสมกับอัลมอนด์แล้วก็เม็ดพีแคนที่เราแบ่งไว้ตอนต้นคลิปนะคะ เสร็จแล้วก็คนเขาให้เข้ากัน แล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้นะคะ เอาไว้รอแต่งหน้าตอนท้ายๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำเลยค่ะ ให้เราใส่แป้งโฮลวีตละเอียด 150 กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยอัลมอนด์ผง 115 กรัมค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็ผงอบเชย 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ทั้งหมด 3 ฟองนะคะเพื่อนๆ ต่อยไข่ทั้งหมดรวมกันแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำส่วนนี้ไปเทรวมกับส่วนผสมที่เราคลุกไว้เมื่อกี้นะคะ fruitcake วันนี้ของแม่โดนี่จะไม่ใช้แป้งขาวนะคะ จะใช้เป็นแป้งโฮลวีตแล้วก็ผงอัลมอนด์นะคะ จะเป็นสูตร healthy สูตรลัดแล้วก็สูตร healthy ไม่ใช้เนยนะคะ จะใช้เป็นเนยมะกอกแทนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เทไข่รวมกันนะคะ เทรวมลงไปเลยแล้วก็คนให้เขาเข้ากัน คนให้เขาเข้ากันจนเนียนจนแป้งไม่มีเม็ดขาวๆนะคะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแป้ง เป็นสูตร healthy นะคะ ทานได้ค่ะ พอส่วนผสมของเราเข้าที่แล้วนะคะ คนให้เข้ากันดีแล้ว ตักใส่พิมพ์เลยค่ะระหว่างนี้นะคะ ให้เราเปิดเตาอบ ใช้ไฟ 150 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ให้เราเกลี่ยหน้าเค้กให้สวยงามนะคะ แล้วให้ทำการเคาะนะคะ เคาะไล่อากาศออกจากตัวเค้กนะคะ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าเค้กด้วยส่วนผสมที่เราแบ่งไว้นะคะ ตักใส่เลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยให้สวยงามค่ะ fruitcake สูตรนี้นะคะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆ แถมเป็นสูตร Healthy นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สายสุขภาพ ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้ เสร็จแล้วให้นำเข้าเตาอบเลยค่ะ อบที่ไฟ 150 องศาเป็นเวลา 75 นาทีนะคะ ไม่เปิดพัดลม 10 นาทีสุดท้ายค่อยเปิดพัดลมนะคะ พอขนมเค้กของเราสุกแล้วนะคะ ให้นำออกมาแล้วก็พักให้เขาเย็นคาพิมพ์เลยนะคะ เพื่อนๆ พอเค้กของเราเย็นแล้วนะคะ ให้เราปิดหน้าขนมเค้กของเราแบบนี้นะคะ แล้วนำเข้าไปแช่ตู้เย็น1คืนนะคะ พอแช่ค้างคืนเสร็จแล้วเราก็รับประทานได้ค่ะ การที่เรานำเค้ก fruitcake ของเรา ไปแช่ในตู้เย็นนะคะ จะทำให้เค้กของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำขนมเค้กของเราออกจากพิมพ์เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ใส่เหล้ารัมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่เหล้ารัมนะคะ แนะนำให้ หลังจากที่เราอบออกมาเสร็จใหม่ๆนะคะ ก็ให้ใช้ ตัวเหล้านะคะ ราดลงไปบนหน้าของขนมเค้กเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่า เนื้อแน่นสวย เนื้อฉ่ำๆนะคะ แล้วก็หอมมากค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมลองเอาไปทำดูนะคะ เป็นอีกสูตรที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสลองเอาไปทำดูนะคะ แม่โดนี่นำเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ หน้าตาเค้กของเรา สวยงามใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ อัดแน่นไปด้วยผลไม้ สูตรนี้เป็นสูตรปรับหวานแล้วนะคะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะเพื่อนๆ สีสันสวยงามค่ะเพื่อนๆ แถมหอมอร่อยด้วย ลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองสูตรนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ แถมเป็นสูตรที่ Healthy นะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ใช้แป้งขาว สูตรนี้ใช้แป้งโฮลวีตแบบละเอียดแล้วก็ผงอัลมอนด์แทนแป้งขาวนะคะ แล้วก็ไม่ใช้เนยนะคะ ไม่ใช้เนยที่ทำจากนม ใช้เนยมะกอกแทนนะคะ เป็นส่วนผสมที่ทำจากพืชนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ